สวัสดีครับท่านผู้ชมเราไปอยู่เกมหอคอยนะครับ หอคอยอะไรกันไม่รู้ หอคอยอย่างแมวใช่หอคอยอย่างแมว ซึ่งไม่มีแขกใหม่ก็คือไม่ ไม่ไม่ตามมาดิ ไม่ ไม่ ลืมถ่ายปกคลิป ถ่ายโชว์โชว์ต่อหน้าเด็ก ต่อหน้าผู้ชม เรียบร้อย ไปกัน ไปกัน ตุ้ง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 เออเออ โอ้ มันไรก็ตก เฮ้ย แหมก็คนไม่เล่นขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังฝรั่งเศสเหรอ โอ้จีสัส เฮ้ย นี่เงินกู เงินเราหายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ เดอะสี ซองไง โอ้ โดนผลัก โดนผลักดัน ผลักดันในใจเธอเละเธอล่วงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ขอรอเพื่อนไป รอ ยมโลกก่อน เชย สองไงแยม อุดไม่ยามัง อู้อู้จงกลัว อู้จงกลัว กูฟรีละ ก็ตกพื้น เป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งพันแมว แต่ที่รู้ๆก็คือเมื่อกี้เราตก ถ้าตกจริงๆนี่คือเกตเรก ตัวแทนของดวงจันทร์ฉันจะลงทางแกเอง วิอันนี้ตัวแทนของดวงจันทร์แบบยืดยาว แหลมเพื่อนกูก็ตก เพื่อนเพื่อนเราก็ตก เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปุกกี้ปุกกี้ปุก เห็นไหมแล้วเปิดพัดลมนี่นะปิดก่อนปิดก่อน โอเคเสร็จแล้ว ไปด้วยกันเลย มาด้วยกัน เอ้ยล่วง ตุ้ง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  ตรงนี้มัน มันข้ามแล้วมันโกงนี่นะมันเป็นสูตรโกง นี่แหละสูตรโกงใช้ชาตรี สูตรโกงใช้ชาตรีไม่ผ่านหนึ่งวินาที ผ่านถึงหนึ่งวินาทีข้ามไปซะละ สูตรโกงใช้ชาตรี แต่ว่าสปีดแหละเออเงา โอ้ย ไม่เอาแบบนั้นดีกว่า ว้ายลูก ยังจำด่านฮารุได้อยู่เลย แต่เพื่อนเรามันตกซับตกซอดอยู่ตลอดนั่นอยู่นั่นเลย อุ๊ยคิมิโนโตะนิโกเลยนะมุชิกา กิโต ชีสชีสแมวเยิ้ม แกถึงความเป็นจริงแล้ว ยูฮู หาแล้ว เย้ หาแล้วหาแล้วหาแล้วอู้ อู้ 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 ไปขี่ด้วย เงา แต่เด่น จินนี่ แต่แนว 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 What's up, bro? ไม่ร่วง มาถึงตรงนี้ก็โดดได้นะ อ้าว แล้วเราไม่ต้องปีนนี่ บินเลยแล้วกัน มาแล้วครับ โอ้โห ไม้ตกแล้วครับตอนนี้ อ้าว ไม้เกือบร่วงแล้วครับตอนนี้ แล้วแค่มันเป็นผู้ชมเอง แล้วกูก็ลืมปรับกราฟิกด้วย ไปเช็คไม้ก่อน มันนะครับตอนนี้ เธอระวังน้อย เดี๋ยวร่วง นั่นไง ไม่ทันกับคำร่วงซะแล้ว อย่าล่วงนี่นะ ถ่ายลำบากมากเลยนะ ถ่ายลำบากมากเลย ถ่ายลำบากมาก จะใช้เวลาตัดต่อด้วยสิ เชื่อไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้การาการิกิ อันนี้เธอต้องระวังหน่อย ตึกไป เธอไม่อยากกินข้าวต้มโรงพยาบาลใช่ไหม ไม่ทันกับความ <laughs> ตกซะ เธอระวังน้อย เดี๋ยวร่วงเออ ร่วงแล้วเราต้องเสียเวลาตัดต่อด้วยนะเนี่ย การาการากิการาการากิ นี่คือตากล้อง โว้วโว้วเอ้ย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  อย่าใช้ speedrun ก็ได้นะใช้แบบช้าๆก็ได้ ใช้แบบแทบเทเบลีนก็ได้ เป็นตากล้อง เย้ในที่สุดเพื่อนก็ผ่านแล้ว มาขี่จักรยานก่อน การาการากิการาการากิโอนิการิบาเจ เจ้ยปีน หนึ่งนะเรียกไม้ก่อนไม้ เธอไปอยู่ไหนวะ ตรวจสอบ การใช้มุมมองตากล้อง โอเคสำหรับวันนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะ เจอกัน มาอยู่นิ่งๆ